สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปทำโปสเตอร์ โดยใช้โปรแกรม Canva โดยโปรแกรม Canva คือแพลตฟอร์ม หรือแอปพลิเคชันสำหรับสร้างสื่อการนำเสนอหลากหลายรูปแบบ เช่น Presentation โปสเตอร์ การ์ด เรซูเม่ Certificate อินโฟกราฟิก เป็นต้น ซึ่ง Canva จะมีรูปแบบมาตรฐานให้เลือกใช้ หรือสามารถกำหนดรูปแบบเองได้ ทั้งยังใช้งานง่ายอีกด้วย นอกจากนี้ Canva ยังมีประโยชน์ คือสามารถสร้างรูปภาพหรือวิดีโอที่สวยงามได้อย่างรวดเร็ว เพราะเต็มไปด้วยเทมเพลตให้เลือกใช้มากมาย แม้จะไม่มีพื้นฐานด้านกราฟิก หรือวิดีโอ ก็สามารถเริ่มต้นใช้งานได้ทันที โดยมีให้ใช้งานทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงิน ข้อดีและข้อเสียของ Canva ข้อดีของ Canva ก็คือใช้งานง่ายและใช้งานฟรี ไม่ใช่นักออกแบบก็สามารถออกแบบได้ มีฟีเจอร์ที่โดดเด่นหลากหลาย มีเทมเพลตฟรีให้เลือกมากมาย ใช้งานได้ทั้งโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ สามารถใช้งานร่วมกับผู้อื่นได้ Canva ใช้ฟรีไหม Canva สามารถเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี และการันตีว่าแค่ฟังก์ชันฟรีก็สามารถใช้ผลิตงานที่จำเป็นได้ครบแทบทุกอย่าง แต่ฟังก์ชันแบบเสียเงินก็จะมีแบบระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวก และเพิ่มรูปภาพ เทมเพลตดีๆ เข้ามาอีกพอสมควร ในราคาเริ่มต้นปีละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท หรือถ้าอยากทดลองจ่ายเป็นรายเดือน ก็จะอยู่ที่ราคาเดือนละ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท Canva เหมาะกับใคร Canva เหมาะกับคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือไม่มีความรู้ในด้านกราฟิกมาก่อน เช่น นักเรียน นักศึกษา หรือพนักงานที่กำลังหาเครื่องมือออกแบบง่ายๆและสวยงาม ธุรกิจที่กำลังมองหาเครื่องมือช่วยออกแบบที่สามารถทำงานร่วมกันได้ นักเขียนบทความหรือการทำคอนเทนต์ต่างๆ ที่ต้องใช้รูปภาพสวยงามประกอบ การใช้งานเบื้องต้นของ Canva เราสามารถดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชัน Play Store ดาวน์โหลดผ่านแอป Play Store และสามารถเข้าผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท canva ดอท คอม ค่ะ เราก็ได้ทราบเกี่ยวกับคุณสมบัติ Canva และความสามารถของ Canva เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการปฏิบัติการทำโปสเตอร์โดยใช้โปรแกรม Canva จะมาสาธิตการทำโปสเตอร์ หนึ่งอันนะคะ โดยใช้เทมเพลตในการทำโปสเตอร์นะคะใน Canva โดยเราจะมาคลิกเลือกนะคะในการค้นหาคอนเทนต์ของเราในการสร้างคอนเทนต์ใน Canva ในช่องนี้นะคะ โดยนำเมาส์ไปคลิกแล้วเราก็อาจจะพิมพ์นะคะ โปสเตอร์แนะนำตัวเองนะคะ เมื่อเราคลิกแล้วก็จะมีการค้นหาโปสเตอร์ในการแนะนำตัวเอง ก็ให้เราคลิกเลือกนะคะในการแนะนำตัวเอง เมื่อเมื่อเลือกแล้วก็จะมีเทมเพลตในเรื่องของ การแนะนำตัวเองปรากฏขึ้นมา ให้เราสามารถที่จะเลือก ในการ เลือกเทมเพลตที่เหมาะ ที่เราชอบนะคะ ซึ่งเทมเพลตนี้ก็จะมีแบบเสียเงินแล้วก็แบบใช้งานฟรี ถ้าเป็นแบบเสียเงินก็จะมี มงกุฎนะคะ แล้วก็มีคำว่า Pro ดังนั้นเมื่อเราใช้แล้วเนี่ยเราจะ Export ไฟล์ออกไม่ได้ เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายก่อนถึงจะนำไฟล์นั้นออกมาใช้งานได้ ดังนั้นเราก็จะต้องเลือกแบบฟรีนะคะอ่าสมมุติว่าเลือกโปสเตอร์ตัวนี้นะคะ ค่ะ ก็เราก็ทำการเลือกโปสเตอร์ ก็จะมีลักษณะโปสเตอร์คล้ายๆกันนะคะ ด้านล่างให้เราเลือกเพิ่มเติมอีกว่าเราต้องการที่จะเลือกโปสเตอร์แบบไหน ที่ที่จะเหมาะในการนำเสนอ แนะนำตัวเองนะคะ ก็จะมีให้เลือกเลือกเพิ่มเติม จากที่เราเลือกมา สมมติว่าจะเลือกตัวนี้นะคะ แน่ใจแล้วว่าจะเลือกตัวนี้ เราก็อาจจะทำการปรับแต่งเทมเพลตนะคะ ก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง เมื่อคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่าง ในที่นี้เราก็จะทำการอัปโหลดรูปภาพของเรามาแทนโปสเตอร์ที่เป็นตัวอย่างเทมเพลตโดยการไปที่อัปโหลด แล้วเราก็ทำการอัปโหลดไฟล์ เลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะ มาแนะนำตัวเองนะคะ เลือกภาพ ใน Directory ที่เรามีอยู่ อาจจะเป็น เลือกภาพที่ ไม่เป็นทางการมากนักนะคะ เมื่อเราเลือกแล้วภาพก็จะเข้ามาอยู่ใน Directory นะคะ เข้ามาให้เรานะคะเราก็ จะลากภาพเข้าไป นะคะ แทนเลยนะคะ ก็จะทำให้เรา มีภาพเราก็จะแทนตำแหน่งนั้น เราสามารถขยายเพื่อให้ความชัดเจนนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่ชื่อเราเข้าไปนะคะ ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คือทำโปสเตอร์ อันนี้ตัวยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าตัวไหนเราไม่เอาเราสามารถที่จะคลิกลบทิ้งนะคะ แล้วด้านบนเราสามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษรนะคะ ในในรูปแบบที่เราต้องการได้ สีน้ำเงินหรือสีอะไรก็ได้นะคะ สมมติว่าเราพอใจแล้วนะคะ เราก็จะทำการ export ไฟล์ การ export ไฟล์เราจะไปที่แชร์ค่ะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ ไปที่ดาวน์โหลด นอกจากนี้เราจะสามารถแชร์ผ่าน Instagram Facebook TikTok ได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้เราจะทำการดาวน์โหลด ก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกประเภทไฟล์นะคะ ต้องการดาวน์โหลดได้ เป็นไฟล์ เจ พี จี หรือเป็นไฟล์ พี เอ็น จี หรือเป็นไฟล์ที่เหมาะกับรูปภาพนะคะ ก็ถ้าทาง Canva เขาแนะนำนะคะ เหมาะกับรูปภาพในความละเอียดของรูปภาพเขาก็จะแนะนำรูปภาพเป็นแบบ พี เอ็น จี เราก็อาจจะเลือกตามเขา หรือแล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราออกแบบตามเทมเพลตในการทำโปสเตอร์อย่างง่ายนะคะ มองว่าทิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งาน Canva เบื้องต้นนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นในการเลือกโปสเตอร์แนะนำตัวเองค่ะ